สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สอง ทุกคน มาพบกันในวิชาภูมิศาสตร์อีกแล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ภัยพิบัติและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในทวีปยุโรปและทวีปแอฟริกา หลังจากที่คลิปที่แล้ว สอง คลิปนะคะ คุณครูก็ได้สอนไปในเรื่องของภัยพิบัติในทวีปยุโรปและภัยพิบัติในทวีปแอฟริกาไปแล้ว ในคลิปนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของ ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปยุโรปกันค่ะ ไปเรียนกันเลยนะคะ จากการขยายตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งภาคอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมในทวีปยุโรปเนี่ยก็ส่งผลให้แหล่งน้ำใน พื้นที่ลุ่มน้ำในประเทศเบลเยียม ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ และสหราชอาณาจักรเนี่ยเกิดการปนเปื้อนสารเคมีนะคะ และส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ โดยมีสาเหตุมาจาก สองสาเหตุหลักก็คือสาเหตุจาก มนุษย์นะคะ คือการทิ้งของเสียจากครัวเรือน กิจกรรมทางการเกษตร และการปล่อยน้ำเสียที่มีสารเคมีปนเปื้อนจากโรงงานอุตสาหกรรมลงสู่แม่น้ำค่ะ สองคือสาเหตุ ทวีปยุโรปนะคะ มีแนวทางในการแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียโดยการควบคุมและกำจัดขยะมูลฝอย โดยการกำหนดแนวทางในการคัดแยกขยะประเภทต่างๆนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมและกำจัด หรือการนำไปรีไซเคิลนะคะ แล้วก็ มีการบำบัดน้ำเสียในชุมชนเมืองนะคะ โดยมีการจัดตั้งโรงงานบำบัดน้ำเสียในเขตเมือง ให้ครอบคลุมกิจกรรมทางเศรษฐกิจของประชาชนและภาครัฐค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นปัญหามลพิษทางอากาศนะคะ ซึ่งมลพิษทางอากาศเนี่ยเป็นหนึ่งในภัยคุกคามที่สำคัญต่อสุขภาพของประชากรในทวีปยุโรปนะคะ โดยเฉพาะประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ที่มีระดับมลพิษทางอากาศเกินค่ามาตรฐาน โดยมีสาเหตุที่สำคัญได้แก่สาเหตุจากมนุษย์นะคะ ก็จะเป็น มลพิษส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผลมาจากการจราจรบนท้องถนนที่ปล่อยแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรคาร์บอน ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และไนโตรเจน ในทวีปยุโรปเนี่ยก็มีแนวทางในการแก้ปัญหามลพิษทางอากาศโดย รณรงค์ให้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะนะคะ โดย เพื่อลดปริมาณอนุภาคฝุ่นละอองและแก๊สพิษในอากาศที่เกิดจากยานพาหนะนะคะ แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยพัฒนาพลังงานสะอาดโดยอาศัยพลังงานจากธรรมชาติ เช่น พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นปัญหาการลดลงของ พื้นที่ป่าและสัตว์ป่านะคะ เกิดจากการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย เกิดจากการใช้ทรัพยากรมากเกินไป เกิดจากมลพิษ เกิดจากภาวะโลกร้อน และเกิดจาก ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นค่ะ แนวทางการแก้ปัญหา การลดลงของพื้นที่ป่าและสัตว์ป่าก็ทำได้โดยการปลูกป่าและฟื้นฟูป่าไม้นะคะ โดย โครงการปลูกป่าเพื่อทดแทนพื้นที่ป่าตามธรรมชาติที่เสียไปโดยให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมค่ะ แล้วก็มีการกำหนดพื้นที่ป่าสงวนและเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า มีเป้าหมายเพื่ออนุรักษ์พื้นที่ป่าธรรมชาติและสัตว์ป่าไม่ให้ถูกคุกคามค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ